สวัสดีชาว FIFA Online สี่ ทุกๆคนครับ วันนี้ผมมีแผนเปิดโหม่งจะมานำเสนอ การเปิดโหม่งนี่เป็นวิธีการเล่นที่คลาสสิกแล้วก็สวยงามนะ ในมุมมองความคิดของผมนะครับ ผมชอบมากเลยการเปิดโหม่งเนี่ย ก็ผมทำมาตั้งแต่ FIFA Online สาม แล้วนะครับ เปิดโหม่งโกงสุดๆนะฮะ หลายคนไม่ชอบ หลายคนเกลียดมากๆ หลายคนเป็นพวกขี้แพ้แล้วก็หาข้ออ้างว่า เอ้ยมึงก็ชนะได้ดิ มึงเปิดโหม่งอะแล้วทำไมมึงไม่เปิดโหม่งดูบ้าง ใช่ไหม แล้วทำไมมึงไม่กันลูกเปิดโหม่งให้ได้ล่ะ ผมมีความรู้สึกว่าไอการเปิดโหม่งเนี่ยมันกันง่ายกว่าการยิงไกลในแพทนี้อีกนะ แพทนี้เนี่ยการยิงไกลก็ยังขี้โกงครับ จริงๆมันโกงมาตั้งแต่ตั้งแต่เกมเปิดแล้วมั้งไอยิงไกลเนี่ย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งของแพทนี้ก็คือไอ้แทงทะลุช่องเนี่ย ผมว่าไอเนี่ยน่าเกลียดมาก มันเป็นความผิดพลาดของ เอ ไอ <laughs> ผมโดนมาเยอะ ผมโดนแทงทะลุช่องมาเยอะ แล้วก็แบบเอ้ย น่าเกลียดอะแล้วผมก็ทำแผนแทงทะลุช่อง ผมก็ยังรู้สึกว่าโอ้โหน่าเกลียดว่ะ มาเปิดโหม่งดีกว่าสนุก ก็เดี๋ยววันนี้ผมมีตัวอย่างแผนเปิดโหม่งมาให้ทุกคนเล่นดูนะครับจริงๆมันก็ใช้แผนไหนก็ได้นะครับ แต่ว่าเพียงแค่ว่าการเปิดโหม่งมันจะมีทริคอยู่นิดเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวเป็นยังไงไปดูแผนกันก่อน แผนที่ผมเลือกใช้ในการเปิดโหม่งก็จะเป็น ห้า สอง สาม นะครับ ตัวเปิดจะเป็นวิงแบ็กทั้งสองข้างนะครับ แต่ผมถนัดเล่นอยู่ข้างเดียวคือข้างขวา ข้างซ้ายไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ ตัวเปิดเนี่ยผมขอให้เน้นค่าเปิดบอลนะครับ ค่าเปิดบอลจะต้องมี หนึ่งร้อยยี่สิบ ขึ้นไปนะครับ รวมแล้วอ่ะเวลาที่เอานักเตะลงสนามอ่ะขอให้มี หนึ่งร้อยยี่สิบ ขึ้นไปอ่ะปกติตรงนี้มันไม่ใช่โกเก้นี่หว่า เดี๋ยวเดี๋ยวปกติผมใช้ Daniel Wass ครับ นี่ครับ ใช้ Daniel Wass เพิ่งซื้อมาในทีมนี้นะครับ ก็คือถ้าสมมติว่าทำทีมอื่นที่มูลค่าทีมแพงกว่านี้มันจะเป็นอะไรที่ง่ายมาก มันจะเล่นง่ายมาก เนี่ยครับ ค่าเปิดบอล เมื่อกี้ผมพูดค่าเปิดโหม่งหรือเปล่า อ่ะช่างมัน ค่าเปิดบอล หนึ่งร้อยสิบแปด นะครับ บวกกับอีก ห้า เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ละ นี่เลเวลยังไม่เต็มเลยสำหรับ Daniel Wass นะครับ ริคาโด โรดริเกส ผมดูค่าเปิดบอลสิ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม บวก ห้า จะ หนึ่งร้อยสามสิบ อยู่แล้ว ยังไงก็ขอให้ค่าเปิดบอลนี่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ขึ้นไปนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เป็นต้นไป หนึ่งร้อยยี่สิบ เป๊ะก็ได้ ไม่มีปัญหา เพราะจากการสังเกตนี่คือนักเตะคนไหนที่เวลาที่เราเอามันลงสนามแล้วค่าเปิดบอลมันไม่ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ อ่ะ มันจะเปิดได้เตี้ยมากครับ แล้วมันจะโดนกองหลังฝั่งตรงข้ามตัดง่ายมากๆ ซึ่งโอกาสเป็นประตูแบบน้อยมากๆนะครับ น้อยจริงๆนะ <laughs> น้อยจนต้องทำต้องลากเสียงขนาดนี้น้อยจริงๆนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ ตัวโหม่งนั่นเอง อันนี้คุณจะต้องไปสัมผัสด้วยตัวเองอ่ะ อันนี้มันไม่มี stat ที่ตายตัว มันผมไม่สามารถบอกได้ว่าเฮ้ย stat นี้เหมาะกับการเปิดโหม่ง ขอให้มันมีแค่ power header ครับ เสร็จแล้วก็ต้องไปนั่งเลือกอ่ะเอ่อผมนั่งวิจัยตัวโหม่งแล้วมันไม่ได้หาง่ายเลย stat ไม่ได้บอกอะไรเราเลยสำหรับสำหรับการเล่นแบบนี้นะ ซึ่งมันจะไม่เหมือนการแทงทะลุช่องที่ stat เอ้ยยืนตำแหน่งปฏิกิริยา แต่เปิดโหม่งนี่มันแล้วแต่ เอ ไอ ของนักเตะจริงๆครับ อันนี้ผมไม่สามารถบอกได้ แต่ตัวที่ผมใช้ได้ก็คือมันซูคิสใช้ได้ครับ เอาเป็นว่าใครที่มีตัวโหม่งดีๆอ่ะมาแนะนำคอมเมนต์กันได้นะครับ ก็ในทีมตอนนี้ผมมีตัวที่โหม่งได้ก็คือมันซูคิสนี่แหละ แล้วก็เกมไหนที่มันซูคิสแบบไม่ฟิตแบบหัวทิ่มเลยก็ผมก็จะใช้ มูนิเย่พูดถึงมูนิเย่นี่มูนิเย่เป็น แบ็คขวาที่มี power header มียืนตำแหน่งดี มีปฏิกิริยาดี มีแข็งแกร่ง มีเข้าปะทะสูงมาก แต่สู้มันซูคิสไม่ได้อีกเหมือนเดิม ผมก็ไม่เข้าใจว่า เอ๊ะ มันไปอยู่ที่ stat อันไหนว่า เอ ไอ นักเตะแต่ละตัวมันไม่เหมือนกันอีก ทีนี้ถ้าท่านไปเจอตัวโหม่งไหนที่มันโหม่งได้ดีๆ แนะนำผมด้วยนะครับ คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ ผมจะไปหามาลองดีไม่ดีเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็อยากได้จริงๆ อยากได้ตัวโหม่งมากๆ ซึ่งตอนนี้ผมมีอยู่ตัวเดียวก็คือมันซูคิสนี่แหละ อ่า นี่แท็กติกทีมแบบนี้เลยนะครับ ตั้งแบบนี้ผมไม่อธิบายแล้ว หกเก้า หกเก้าเก้า เก้า หกเก้าเก้า เก้า เจ็ด เก้า แปด เก้า เน้นอยู่อย่างเดียวก็คือไอ้เรื่องเกมรับกับการป้องกันเนี่ยแท็กติกใครแท็กติกมันนะ อันเนี้ยอย่าไปลอกของคนอื่นมาใช้เด็ดขาด ถ้าคุณใช้ของเดิมของคุณแล้วมันถนัดแล้ว แล้วมาเห็นของผมแบบนี้แล้วแบบ เฮ้ยพ่อบ้านเกมเมอร์แนะนำแบบนี้ว่ะ เอาไปลองใช้ดู พังนะครับ คุณใช้ของเดิมของคุณที่มันดีอยู่แล้ว ไปต่อดีกว่า ยกเว้นของเก่าของคุณแบบไม่ไม่ได้เรื่องวะ เอาของผมไปลองใช้ก่อนก็ได้ ถ้ามันได้เรื่องก็โอเค ถ้ามันไม่ได้เรื่องก็กลับมาใช้ของคุณ ไปลองใช้เทียบกันดูว่าอันไหนมันดีกว่ากัน ส่วนแท็กติกนักเตะครับ มาดูกันนี่ผมตั้งแบบนี้เลยนะครับ ผมตั้งแบบนี้ ก็ลอกเลยครับ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการเล่นกันนะครับ วิธีการเล่นก็ไม่ได้ยากครับ เราก็เคาะบอลไปมาระหว่าง แอล ซี เอ็ม อาร์ ซี เอ็ม กับ ซี เอฟ นะครับ สามตัวนี้นะครับ พยายามครองบอลไว้รอจังหวะจนกว่าวิงแบ็กจะวิ่งเติมขึ้นมาครับ พอวิ่งเติมขึ้นมาเราก็แทงให้แบบง่ายๆเลย ทีนี้ในส่วนของจังหวะเปิดเนี่ยเราจะต้องละเอียดนิดนึงครับ เราจะต้องสังเกตที่กองหน้านะครับ กองหน้าเนี่ยถ้าเกิดว่าวิ่งมาถึงจุดโทษแล้วอะจังหวะนั้นคือคุณจะต้องพร้อมเปิดทันทีครับ แล้วดูจังหวะนี้ครับผม มันซูคิสวิ่งถึงระยะจุดโทษ แวรติเปิดมาเห็นไหมครับ มันจะพอดีมากๆครับ เวลาเปิดก็กดเปิดธรรมดาบวกกับทิศทางนะครับ เหมือนเราส่งบอลครับ เราจะส่งบอลทางไหนเราก็ส่งเราก็เล็งทิศทางไปทางนั้น เปิดก็เหมือนกันครับ เราจะเปิดทางไหนเราก็เล็งทิศทางเปิดไปทางนั้นเหมือนกันเลย จะเห็นว่าการเปิดโหม่งมันไม่ได้มีเทคนิคอะไรที่ต้องใช้มากมาย ก็แค่เล่นกับจังหวะเฉยๆนะครับ จังหวะเราต้องเน้นๆหน่อย เราต้องละเอียดหน่อยนะครับ อย่างมาดูจุดนี้ครับ โกเก้ได้บอลมาก่อนแล้วเห็นไหมว่ามันซูคิสนี่อยู่ไกลมากๆครับ ก็จะต้องรอครับจำเป็นจะต้องรอให้มันซูคิสวิ่งเลย หรือว่าวิ่งถึงระยะจุดโทษเข้ามาก่อนถึงจะเปิดได้นะครับ เพราะตำแหน่งของกองหน้านี่สำคัญมากๆครับ ก็คือถ้าไม่พร้อมเนี่ยมันจะไม่สามารถโหม่งได้เลย เดี๋ยวมาทวนวิธีเล่นกันอีกทีนะครับ พยายามครองบอลไว้ที่กลางสนามรอจังหวะจนกว่าวิงแบ็กจะวิ่งเติมขึ้นมาครับ เสร็จแล้วค่อยยกหรือว่าแทงทะลุช่องให้ครับ พอวิงแบ็กได้บอลแล้วนะครับ ก็รอให้กองหน้าเข้าตำแหน่งแล้วค่อยเปิดครับ เห็นไหมฮะ เปิดโหม่งโกงสุดๆจริงๆทุกคน <laughs> อีกหนึ่งจังหวะครับผมโกเก้แทงทะลุช่องไปให้เดนิเอลวาสครับผมเลี้ยงไต่เส้นเข้ามาครับ มองหามันซูกิเปิดลูกนี้เรียบร้อยครับผมเปิดโหม่งโกงสุดๆครับ พลังของ power header ครับ power header นี่มันจะเป็นพลังที่แบบโหม่งรุนแรงครับ ติดทุกรอบครับ ติดทุกรอบที่ได้โหม่งโล่งๆนะ <laughs> พอดีลูกนี้โกเก้วิ่งขึ้นมาโหม่งนะครับ แล้วก็อาราบาซ้ำให้ <laughs> พอดีผมกดวิ่งทะลุช่องมา แล้วก็จะมีอีกจังหวะที่ ตัวเปิดไม่สามารถโยนบอลให้กองหน้าได้ทันทีนะครับ ก็เลี้ยงเลี้ยงไว้แบบนี้แล้วค่อยเปิดก็ยังพอมีโอกาสเป็นประตูนะ นะครับ เรียกว่ามีโอกาสเป็นประตูเพราะว่า เอ่อมันจะทำไม่ได้แบบนี้ทุกรอบนะครับ เนื่องจากว่ากองหลังเขามา เขาแพ็กเกมรับแล้วนะครับ แต่ว่าลูกเมื่อกี้มันมีโอกาสมันก็เลยเป็นประตูได้นะครับ แล้วก็วิธีเปิดโหม่งเนี่ยเอาไปใช้กับแผนไหนก็ได้นะทุกๆคน ขอแค่ตัวเปิดมีค่าเปิดบอล หนึ่งร้อยยี่สิบ ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ตัวโหม่งเนี่ยสำคัญมากๆ จะต้องเป็นตัวที่มี power header ที่มี เอ ไอ ดีๆด้วยนะครับ เพราะว่าทุกตัวที่มี power header เนี่ยมันโหม่งแบบนี้ไม่ได้อะนะครับ อันนี้ต้องรบกวนคุณผู้ชมแล้วล่ะ ว่าถ้าไปเจอตัวไหนที่มันมี power header โหม่งดีๆ รบกวนคอมเมนต์บอกพ่อบ้านเกมเมอร์ด้วยนะครับ ยังไงฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันกับแผนใหม่เรื่อยๆ ในคลิปถัดๆไป ขอบคุณทุกคนมากๆครับ เจอกันใหม่สวัสดีครับ